สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ วันนี้คุณครูธนินวัฒน์ อัครภาภิวัฒน์นะครับ จะนำเสนอการปฏิบัติตน ตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ วันนี้เป็นหัวข้อที่หกนะครับ ก่อนที่เรียนนะครับ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ เพื่อนักเรียนจะได้ปฏิบัติตาม แล้วก็เรียนรู้ตามสามข้อนี้นะครับจึงจะผ่านจุดประสงค์นะครับ ข้อหนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายวิธีการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่หก นะครับ ข้อสอง นักเรียนสามารถเสนอวิธีการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ ข้อที่หก และข้อสามนะครับ นักเรียนสามารถตระหนัก นะครับ และเห็นความสำคัญนะครับของการปฏิบัติตน ตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่หกนะครับ นักเรียนเห็นภาพไหมครับ พ่อแม่ลูกนะครับ เป็นหน้าตาที่สดใสนะครับ ไปเที่ยวทุ่ง เที่ยว ธรรมชาตินะครับ ที่สดใสนะครับ ดูหน้าตาทุกคนมีความสุขใช่ไหมครับ นักเรียนครับ นักเรียนเคยทำกิจกรรมร่วมกับบุคคลในครอบครัว ลักษณะเดียวกับภาพนี้หรือไม่ครับ คุณพ่อคุณแม่เคยพาไปเที่ยวสวนสาธารณะไหมครับ นักเรียนครับ สิ่งสำคัญที่จะช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีนะครับ ให้เกิดขึ้นระหว่างสมาชิกในครอบครัว สมาชิกทุกคนต้องมีสุขภาพจิตที่ดี มีความสุข และเป็นที่รักของทุกคน ดังนั้นนะครับ เราควรช่วยกันดูแล และทำกิจกรรมร่วมกับบุคคลในครอบครัวนะครับ เพื่อชีวิตที่เป็นสุขนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่หกนะครับ สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนะครับ ทำอย่างไรจึงจะอบอุ่น นักเรียนดูภาพครอบครัวนะครับ ครอบครัวแรกนะครับ เป็นครอบครัวขยายนะครับ จะมีพ่อแม่ลูกแล้วก็ คุณตาคุณยายใช่ไหมครับ ครอบครัวที่สองนะครับ เด็กๆอยู่กับคุณตาคุณยายนะครับ มาดูคำว่าครอบครัวนะครับ ครอบครัวเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับ เราเกิดและเติบโตในครอบครัว โดยมีพ่อแม่หรือผู้ปกครองนะครับ เป็นผู้เลี้ยงดูเรา นะครับ ผู้ปกครองนั้นอาจจะเป็น คุณตาคุณยาย หรือคุณปู่คุณย่าก็ได้นะครับพ่อแม่เราอาจจะไปทำงานนะครับ นักเรียนมาดูภาพครอบครัวนะครับ ภาษาอังกฤษคือ family นะครับ ครอบครัวเดี่ยวก็คือ นักเรียนอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ส่วนครอบครัวขยายนะครับ ในครอบครัวของนักเรียนอาจจะมีคุณปู่คุณย่าอาศัยอยู่ด้วย หรือคุณตาคุณยายอาศัยอยู่ด้วยนะครับ เรียนดูภาพนะครับ การสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนะครับ ทุกคนต้องดูแลใจใส่กันนะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ การสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนะครับ ครอบครัว เป็นครอบครัวที่มีความรัก มีความสามัคคีนะครับ ไม่ทะเลาะกันนะครับ อยู่ด้วยกันอย่างเข้าใจกันนะครับ พึ่งพาอาศัยกันนะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ จะเรียนเห็นภาพไหมครับ ภาพนี้เป็นครอบครัวที่ใหญ่นะครับ ทุกคนในครอบครัวนะครับ ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารร่วมกัน ไปเที่ยวร่วมกันนะครับ หรือทำกิจกรรมอย่างอื่น เช่นการออกกำลังกายด้วยกันนะครับ เรียนเห็นภาพไหมครับ ครับน้องผู้หญิงคนนี้ช่วยคุณแม่ทำอะไรครับ เขาบอกว่าทุกคนในครอบครัวนะครับให้ความให้การให้ความช่วยเหลือกันในเรื่องต่างๆ เช่น ช่วยแม่ซักผ้าเอาผ้าไปตากเก็บผ้าอย่างนี้นะครับ หรือช่วยช่วยทำงานบ้านเท่าที่ทำได้นะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองหรือปู่ย่าตายายนะครับ ช่วยอบรมสั่งสอนลูกหลานนะครับ ให้เป็นคนดีนะครับ ช่วยอบรมลูกหลานให้เป็นคนดีนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับควรปลูกฝังเรื่องการใช้จ่ายนะครับ ปลูกฝังยังไงครับการใช้จ่ายคือซื้อของที่จำเป็นนะครับ ของที่จำเป็นต่อการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับอะไรควรซื้ออะไรไม่ควรซื้อนะครับ นักเรียนอย่างงอแงนะครับต้องฟังเหตุผลผู้ปกครองด้วย นะครับ พ่อแม่เป็นผู้หรือผู้ปกครองนะครับเอาใจใส่ในด้านการศึกษานะครับอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับนักเรียนก็อาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตอนเย็นๆคุณครูส่งงานให้คุณพ่อคุณแม่ก็จะมาช่วยดูแล้วก็ สอนการบ้านนะครับ อย่างนี้เรียกว่า เอาใจใส่เรื่อง ด้านการศึกษานะครับ นักเรียนครับครอบครัวเป็นสถาบันที่มีความสำคัญนะครับการสร้างความสัมพันธ์ อันดีในครอบครัวนะครับจะทำให้ครอบครัวอบอุ่นและมีความสุขนะครับ มาดูกิจกรรมประจำวันนี้นะครับ ไปงานที่หกนะครับเรื่องการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับข้อที่หก ในงานที่หกนะครับคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนวาดภาพกิจกรรม ที่สร้างสัมพันธ์อันดีให้แก่ครอบครัวนะครับพร้อมบอกชื่อกิจกรรมนะครับ นักเรียนก็เขียนกิจกรรมที่ฉันทำกับครอบครัวคือกิจกรรมอะไรครับเช่น ไปเที่ยวสวนสาธารณะด้วยกันนะครับ ทำ กิจกรรมอย่างอื่นร่วมกันนะครับเช่นรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ ระบายสีให้สวยงามนะครับแล้วถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูนะครับ มาดูใบความรู้นะครับสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่หกนะครับเขาบอกว่าการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนะครับ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับสมาชิกในครอบครัวช่วยเหลือซึ่งกันและกันเช่น ช่วยเหลืองานบ้านนะครับหรือใช้เวลาว่างในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน นะครับมีเยอะแยะนะครับกิจกรรมที่ทำร่วมกัน นะครับ สรุปบทเรียนประจำวันนี้นะครับสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่หกนะครับสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนะครับเป็นรากฐานในการใช้ชีวิตในสังคมนะครับ ครอบครัว ที่อบอุ่นนะครับส่งผลให้สุขภาพจิตที่ดีนะครับลูกหลานที่เติบโตขึ้นมาก็จะเป็นคนดีนะครับไม่ก่อปัญหาให้สังคมนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับขอแค่นี้ก่อนนะครับคราวหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ